5:21
ไปกันต่อ
ไปเลย พาลุงดำไปขึ้นเขา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับเฮาช่องอาชาพาไป อาชาเขยยโสธรครับ มื้อนี้เฮาจะพาลุงดำไปขึ้นเขากันครับ วัดป่าเทวาพิทักษ์หลวงปู่สร้อย ปลายทางที่ว่าภูทับเบิก มื้อนี้เฮาก็ออกเดินทางแตะเช้าเลยนะครับ ตี 5:30ครับผม สวยๆจังเลย ก็ออกจากยโส เข้าร้อยเอ็ด ผ่านสี่แยกบ้านบ่อกาฬสินธุ์ เข้าขอนแก่น ออกชุมแพครับ ขึ้นน้ำหนาวครับผม ระหว่างการเดินทางของเฮาจะพบพ้ออีหยัง พบความสนุกความตื่นเต้นหยัง กะติดตามเบิ่งนะครับเนาะ แวะอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับผม จังอาจารย์เนี่ย ว่ามันขึ้นมาสูงแล้วก็ยังมาสูงนำกันอยู่ตอนนี้ ไปใส่ล่ะ
ฟังนะกล้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เหลืออยู่50 กิโลยาย
ไปกันต่อครับผม ลูกข้าวเหนียวครับ เขาคือว่ามันขึ้นยากแต่ภูทับเบิกนี่ ลองไปเบิ่งกันนะครับ พาลุงดำนี่ล่ะขับเคลื่อนสองล้อครับ จังใดกะติดตามชมครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นกะขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนทุกคนที่กดติดตามและกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไว้เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวอาชาพาไปจะพาไปใส่รอบหน้า เดี๋ยวจะพาไปนำชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปใหม่ๆมือใหม่นะครับ ฝากหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับ ไปชมคลิปกันต่อกันเลยครับ
วิวนาก็คอฟฟี่
ขอถ่ายรูป
ไม่ใช่ คาเฟ่
เดี๋ยวภาษาทางคืนนี้นิดนึง มันจะเป็นแบบเซเว่นบอก
บอมันจะมีเซเว่นมันสิเลี้ยว มันต้องเลี้ยวซ้ายนำมาทางนี้
ทางดีมีเซเว่น
ก็คือเป็นตามของ
เมื่อยเลย
ชั่วเราสิขึ้นไปเต็ม
บ่แม่น แล้วบ่แม่นเรานอนได้จากกาได้ดอกแป้นได้ดอกแผ่นแป้นได้เนาะ
บอก
เรานอนอยู่แผ่นแป้นได้ดอก
ว่าแล้วนอนอยู่นะ
บ่ขามบ่แม่น
พวกนั้นเขากิน
และแล้วเรากลับมาถึงเซเว่นซ้ายมือกันแล้วครับผมเข้าไปช้อปปิ้งนิดหน่อย ไปต่อกันเลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลย ลุย สู้เว้ยยาวไปครับผม111โค้ง บ่ฮู้ว่าผ่านบ่ผ่าน แต่ลูกชายว่า บ่ยากทอพระพุทธบาท400เชียงใหม่ดอกครับว่าซั่น ฮู้บ่ฮู้ตามไปชมกันเลยจะขึ้นฮอดบ่111โค้ง ไปกันครับ ขนมจีบเส้นต้มแซ่บต้มยำโอ้เขามานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้แต่ ว่าในห้องแท้ไปเดี๋ยวเพราะมันจะได้
เคลื่อน
มีเขากันก่อนหินเราด้วย
เฮ็ดหม่องกันดินโลนลงมาบ่
คนมันนี่
รีสอร์ทหรือเปล่า คาเฟ่
นี่เห็นบ่นี่เขาไม่ให้น้ำซอเขาจ่อให้น้ำทะลุออกมาน้ำซออย่างน้ำฝนตก นี่เขาเริ่มรีวิวกันนะครับ
อันนี้มันแตกเลย
โอ้ งานเขานะไม่ยอม <laughs> รถพ่วงกำลังขนรถเก็บ รถเนี่ยเหรอเขารถขนมาโค้งกันไปว่า
ตรงนี้อันมันนี่ ดินยุบ
นั่นแหละฝนตกหนักๆมาหันในปีนี้ โอ้ จนพวกเรียบรู้เลยเหรอ
มันนี่
นั่นเด้เสริมเหล็ก
เขาเหล็กเสริม นี่เลยจังเลยวะ
จาง
ขี่รถเกียร์2เกียร์1อยู่นี่แหละ เกียร์1เกียร์3เกียร์2เกียร์3 ตอนนี้เริ่มแล้วโอ้สวยงามเลย แล้วจากก็ไม่เป็นแบบพอจะหันไป
เฮ็ดได้มันก็สิบ่เฮ็ดบ่เจ้าว่า
ลุงดำมาพาขึ้นรูภูทับเบิกครับลุงดำ โอ้มันแอบเสียงไปเลย มันขี้ท้ายดูมันอะไรได้ เบิ่งทางขึ้นดูหักศอกแล้วมันแบบมันจมดีๆเลยบ่นะแม่น
โอ้กระเป๋าเลือด
เรียนแล้วก็จะว่าภาษาว่าต้องหาแนวมัดบ่โลดภาษาว่า
ว่าเดี๋ยวว่า เขาหาต่อกับมึงเกี่ยวหรอก
แต่มันบ่ได้เรียนแนว
ยังมีอีกอยู่เลยลูกมีอีกบ่หลายหนึ่ง
นี่เนี่ย
แต่มันมวนดิ มันนวลดิ
<laughs> มันต้องระวังเลยลูก
แต่หนังยาวมัน
กำลังรถเฮามันยังเหลือเฟือ
อันตรายเลยลูก
โอ้ยสุดยอดเลยวะดีเราย้ายมาได้อลูก นั่งดีๆด้วย
เพิ่มยาปากพอซาเสียสมาธิ
เพิ่มนั่งดีๆ เฮ็ดดีๆนั่งดีๆนั่งจับเบาะนะภาษาน่ะจับเบาะนี่ไหม เพิ่มจับเบาะเพิ่มจะนั่งให้ตัวร้อยเท่าไหร่ลูก นั่งจับเบาะแล้วมันเวียงนี่บ่ไปหยังไป
เพิ่มค่ะจะนั่งดีๆพอซาเสียสมาธิ
เออนั่งจับเบาะ โยกขึ้นนั่งจับเบาะลูกมันต้องโยกสิละลูก โอ้ยแบบ ทางขึ้นคิดว่าคักแล้วทางลงคักกว่าเดิมอีกนี่เขาว่าไง
แม่นลงแฮงหนักกว่าเก่า
โอ้ย โอ้ยคนทางบ่ดีพร้อมกันเลย โอ้
ใส่ปืนว่าผู้ทาพระบาท
โอ้โอ้ย10 ล้ออาจารย์อาจารย์อาจารย์10 ล้อ10 ล้อ
ขั้นน่ะขึ้นบ่ได้บ่ทราบ ขึ้นเกือบบ่ได้ขั้นน่ะ
กลับแล้วบ่
บ่กลับมันถอยมันไหลเลยเหรอ้
โอ เป็นทางไหลเลยภาษา อ๋อมันหก
เนาะ ทางบ่ดี จับดีๆแล้วลูกเด้อ หัวมันหัวควัน สุดยอดเลย
มันจอดเล่น
มันไปบ่รอดแล้ว
บ่แม่น
มันวะ
มันไปบ่รอดมันบ่รอดแต่โค้งแรกแล้ว
ตัวเมีย
มันบ่รอดนี่มันก็เปิดด้านอื่นบ่นั่น
เจ้าน่ะ
โอ้
ขับรถก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
แสดงว่ามันมีว่าทาง
บางช่วงของถนนก็มีการปรับปรุงครับ
สุดยอดว่าเก็ตอะ
น่าจะแล้วเสร็จก่อนปีใหม่นี้
สุดยอด
มาก
ครับผม เพื่อนๆคนใดอยากมากะมาได้นะครับนะบ่ได้อันตรายเกินไปครับ ขอให้ เฮามี ความระมัดระวังและความรอบคอบ ใส่ดูจังหวะรถให้มันถูกต้องเฮาก็ขึ้นได้อย่างสำบายล่ะครับ ที่แน่ๆ
อ๋อมันเบรก
อย่าลืมมีน้ำใจในการขับขี่ในการเดินทางเด้อครับเด้อ
เบรกแล้ว
ไปครับไปฮอดจุดหมายแล้ว
เห็นไหมถนนขึ้นอยู่ไหม
เกือบงาม
และแล้วเราก็มาเจอ สปาร์ค
ธรรมดาเด้
เรียบร้อยแล้วภาษากึกเลยวะ
โอ้มึงนี่นะมันเศร้าเลย
เขาลูกไม่แปลว่าอีหยังวะ
เขา
เขาเหลืองแล้ว
กูว่าเนี่ยป่า เวียบกับทิ้งกับบัวรอด
บ่แม่น
นี่วัยรุ่นดูไบ
กดอากาศ เอ้ย ดับแล้วดับแล้ว
โอ้โห บักอื้อเนี่ยนั่น
ดูนี่ก่อน
มาเสือ
ไม่ใช่กะหล่ำปี
บางงาน
บ่ถ่าย
นี่แหละ
และแล้วเฮาก็ walk in มาได้ที่พักขวามือนะครับเนาะบ้านรับอรุณครับ นี่บรรยากาศหน้าห้องพักครับผม เดี๋ยวจังใดเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งว่า เขาพักแล้วห้องพักเป็นแบบใดจะสนุกเฮฮาปาร์ตี้สัมมลาห้าเฮขนาดไหนครับ พร้อมจะมา รีวิวห้องพักเนาะครับเนาะและกินหมูกระทะปะปุครับ รับชมคลิปหน้าเด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม นักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมาเพียบเลย มื้อนี้วันหยังว่า น่าจะเป็นเด็กปิดเทอมนะครับ ก่อนเปิดเทอม พาลูกพาหลานขึ้นมาเที่ยวกัน ฮู้เด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มา คนเฒ่าคนแก่ก็ขึ้นมาได้ครับ มาเด้อมาเด้ออากาศเย็นๆครับ